เราทุกคนต่างมีแสงสว่างในตัวเอง และสิ่งนั้นแหละที่จะทำให้กำหนดอนาคต คาบุโตะโคจิ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลยูนิตและนักบิน Super Robot Wars 30 ค่ะ มาชินก้าแซดค่ะ เราทุกคนต่างมีแสงสว่างในตัวเอง และสิ่งนั้นแหละที่จะทำให้กำหนดอนาคต คาบุโตะโคจิ มาชินก้า Z Infinity Mazinger Z Infinity มกราคม 2018 เป็น Movie จำนวนยูนิตที่เข้าร่วม 4 นักบิน 3 10 ปีหลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับด็อกเตอร์เฮล คาบุโตะโคจิ เลิกการเป็นนักบิน และกลายเป็นนักวิจัยเต็มตัว เขาได้พบกับลิซ่า แอนดรอยด์ลึกลับ และยังได้พบกับอินฟินิตี้ที่ชั้นใต้ดินของภูเขาไฟ มาชินก้าแซดถือเป็นยูนิตที่เป็นเอกลักษณ์ประจำซีรีส์ Super Robot Wars และได้ออกมาแทบทุกภาคของ Super Robot Wars จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย มาชินก้า Z Infinity เป็นการเล่าถึงเนื้อหาใหม่ที่ต่อจากของเดิมในปี 1975 นอกจากซีรีส์มาชินก้า Infinity แล้ว ยังมีการออกแบบยูนิตพิเศษ มาชินไกเซอร์ Infinite โดยจุดเริ่มต้น มาชินไกเซอร์ ไม่ได้ถูกออกแบบโดยโกนากาอิเจ้าของซีรีส์ แต่ถูกออกแบบโดยบันเพรสโต ด้วยความต้องการอัปเกรดมาชินก้าใน Super Robot Wars F ในคราวนี้ก็เช่นกัน เป็นการนำมาชินไคเซอร์มาอัปเกรดอีกทีให้เป็น Infinite ชื่อของมาชินก้ามาจากคำว่ามะ ที่แปลว่าปีศาจและจิน ที่แปลว่าพระเจ้า ในภาษาญี่ปุ่น และคำว่าไคเซอร์ มาจากภาษาเยอรมัน ที่หมายถึงจักรพรรดิ Overall ยูนิตมาชินก้าทั้งหมดมีพลังป้องกันที่ดี การโจมตีที่ยอดเยี่ยม อิชินานะเป็นเพียงยูนิตเริ่มต้น ซึ่งช่วงกลางถึงท้ายเกม เมื่อได้มาชินไคเซอร์อินฟินิตแล้ว สามารถขยับชิโร่มาใช้มาชินก้าแซดได้ มาชินไกเซอร์ อินฟินิต คาบุโตะโคจิ สูง 25 เมตร ประเภทซูเปอร์ เป็นยูนิตที่ถูกพัฒนาโดยคาบุโตะโคจิในอนาคตอีก 50 ปีข้างหน้า
行くぞカイザー。
มาชินก้าแซด คาบุโตะโคจิ ประเภทซูเปอร์ ยูนิตที่ใช้พลังงาน Photon Power เป็นยูนิตหลักของโคจิ เข้าต่อสู้จนได้ฉายาปราการเหล็ก The Castle of Iron
パワーアップしたのはお前たちだけじゃないぞ、
เกรทมาชินก้า ซูรุกิเทสึยะ
機械獣。
ประเภทซูเปอร์
グレートの力を見せてやる。
เกรทมาชินก้าที่ถูกพัฒนาโดย ดร.เคนโซ คาบุโตะ
切り裂け
ออกต่อสู้กับ
サンダーブレー
ไมเคนเอ็มไพร์ช่วงที่โคจิพักจากการเป็นนักบิน
ド。
อิจินานะ
怪獣は
คาบุโตะโคจิ
一匹残らず叩き潰す。
คาบุโตะชิโร่
マジンガーブレード。
ประเภทซูเปอร์ ยูนิตของกองกำลัง New United Nation Joint Force เป็นยูนิตรูปแบบเดียวกันกับมาชินก้า แต่เป็นการผลิตจำนวนมาก ในเกมจะมี 2 ยูนิต
みんなで守った平和を
เป็นของชิโร่
壊されてたまるか。
และของโคจิ
弾をケチるつもりはねえぞ。
ของโคจิจะสามารถฟื้นพลังได้ คาบุโตะโคจิ ผู้ต่อสู้การลุกรานของคิไคจู ภายหลังผันตัวเองเป็นนักวิจัย สุดท้ายก็กลับมาเป็นนักบินมาชินก้าอีกครั้ง ซูรุกิเทสึยะ ถูกยกย่องว่าเป็น The Great Hero ในการต่อสู้ปกป้องโลกจากไมเคน เขาแต่งงานกับจุน คาบุโตะชิโร่ น้องชายของโคจิ มีความฝันอยากสร้างตำนานของตนเอง เป็นแบบเดียวกันกับโคจิและเทสึยะ มาชินไกเซอร์อินฟินิต เป็นการออกแบบพิเศษเฉพาะซูเปอร์โรบอทวอร์ 30 สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
機械獣、墓場に送り返してやる。コウジ、今こそ俺たちの力を合わせる時だ。
ああ、いつでもいいぜ、哲也。ダブル
バーニングファイヤー。平和をこの手に掴むまで。
俺たちは戦い続ける。